คุณยายปอกข่านะคะ เอามาจากบ้านสวน
เอ๊ะ เอาไม่เอ๊ะ
อันนี้ปอกเสร็จแล้วนะคะ ขายได้ทุกฤดูนะคะค่ะ ออกทุกฤดูเลยนะคะ ขายตลอดปี ดูผักกระแยงเอามาจากบ้านสวน เหี่ยวเฉาใช่ ปอกจะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ปอกมาจากบ้านสวน ปอกยังไม่เสร็จก็มาปอกที่บ้านนะคะ ปอกข้าง ปอกออกสองข้างแล้วก็ตัดปลายแล้วก็มาแกะนะคะ วิธีปอกข่าอ่อนของคุณยาย อันนี้ อันนี้ยาวแล้วนะคะ ค่ะ ออกสองใบแล้ว อันนี้ใบที่สามกำลังออก ถ้าใบที่สามยาวแล้วแสดงว่าแก่แล้วนะคะ เอาไม่ได้ละ สองใบแสดงว่ายังกินได้อยู่ ยาวสุดแล้วนะคะเนี่ย ขาเล็ก ยาวสุดได้แค่นี้ ปอกอ่อนมากเลย พร้อมรับประทานนะคะ นะคะ ปอกเหลือแค่นี้ ยายก็จะได้อยู่ประมาณ หกสิบบาทนะคะ ปอกหมดก็จะได้หกสิบบาทนะคะ ดูนะคะ หัว